ครับสวัสดีครับท่านรองศาสตราจารย์ดรวรเจตน์ ภาคีรัตน์ครับ เนื่องจากวันนี้วันที่ 11 พฤษภาครับเป็นวันครบรอบ 116 ปีวันเกิดของท่านผู้ประสาทการดรปรีดีพนมยงค์ครับก็อยากจะขออนุญาตอาจารย์ช่วยให้สัมภาษณ์ครับว่าอยากให้คนไทยนึกถึงท่านอาจารย์ปรีดีในเรื่องของด้านไหนบ้างครับ
จริงๆ ถ้าจะว่าไปแล้วนะฮะชีวิตของท่านผู้ประสาทการเนี่ยนะฮะก็ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติเนี่ยจำนวนมากนะฮะ ในหลายสถานะด้วยกันนะครับ หนึ่งในสถานะนั้นก็คือการที่เป็นผู้ประสาทการหรือว่าก่อตั้งมหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมืองนะฮะ ซึ่งท่านมุ่งหวังที่ให้เป็นเปรียบเสมือนกับบ่อน้ำบำบัดความกระหายนะฮะในความรู้ของราษฎรทั้งหลายนะ หวังว่าจะปลูกฝังนะฮะความรู้ความเข้าใจเรื่องประชาธิปไตยให้เจริญงอกงามขึ้นในสังคมไทยนะครับ แต่ว่า ในบ้านเมืองเราเนี่ยนะครับมันก็ บ้านเราก็มีความแปลกประหลาดอยู่คือคนซึ่งทำคุณูปการนะฮะสร้างบุญคุณให้กับประเทศชาติเนี่ย ก็ต้อง ทุกข์ใจนะฮะหรือเศร้าใจนะครับกับเหตุการณ์ในทางการเมืองหรือความผันผวนทางการเมืองเนี่ยนะครับอยู่ตลอดเวลา เวลาจะพูดถึง คุณูปการของท่านผู้ประสาทการเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าผมก็คงไม่รู้จะกล่าวยังไงหมดนะฮะ แต่แน่นอนอย่างที่ผมอยากกล่าวคือว่าชีวิตของท่านผู้ประสาทการเนี่ยเป็นชีวิตซึ่งมีทั้งความสำเร็จและมีทั้งความล้มเหลว มีทั้งการตัดสินใจที่ถูกต้องนะฮะและการตัดสินใจที่ผิดพลาดนะครับแต่ว่าผมคิดว่าความล้มเหลวหรือความผิดพลาดเนี่ยนะครับในชีวิตของท่านผู้ประสาทการเนี่ยก็ไม่สามารถนะครับบดบังคุณูปการนะฮะหรือความยิ่งใหญ่นะฮะของท่าน ที่พยายามที่จะก่อร่างสร้างรูปนะฮะวางรากฐานของระบอบประชาธิปไตยนี่นะครับให้ ตั้งมั่นลงนะครับบนแผ่นดินนี้นะถึงแม้ว่า วันนี้นะฮะมันยังไม่สำเร็จลงนะฮะอย่างสมบูรณ์เนี่ยแต่คิดว่า ถ้าเรายังคงมีความหวังอยู่นะฮะสืบทอดเจตนารมณ์อันนี้ของท่านผู้ประสาทการเนี่ยวันหนึ่งบ้านเมืองเราก็จะเป็นประชาธิปไตยนะฮะ เราก็คนที่อยู่ในสังคมไทยก็จะสามารถแสดงศักยภาพของความเป็นมนุษย์ออกมาได้อย่างเต็มที่นะฮะไม่ถูกกดทับไม่ถูกปิดกั้นนะฮะคนรุ่นลูกรุ่นหลานของเราต่อไปก็จะเจริญเติบโตขึ้นไปเป็นพลเมืองนะฮะของโลกนะฮะไม่ใช่เป็นของประเทศนะฮะ แล้วก็เราก็คงจะมีความเจริญรุ่งเรืองนะฮะมีความขัดแย้งอะไรกันก็แก้ปัญหากันไปในวิถีทางที่มันถูกต้องมันดีงามและมันเป็นธรรมนะฮะ ก็ผมคงพูดถึงท่านผู้ประสาทการนะฮะในแง่มุมนี้นะครับก็คงสั้นๆเท่านี้นะฮะเพราะว่า ในระยะเวลาจำกัดแบบนี้นะฮะอาจารย์ถามคำถามที่มันค่อนข้างใหญ่เนี่ยก็คงจะตอบได้ไม่หมดนะฮะก็อยากจะให้เราระลึกถึงนะฮะคือคนคนหนึ่งคือสังคมไทยเนี่ยพูดถึงคนดีนะฮะ แต่ว่าแน่นอนคนดีเนี่ย ในมุมมองของแต่ละคนก็อาจจะแตกต่างหลากหลายกันไปนะฮะ แต่เท่าที่ผมศึกษานะฮะอัตชีวประวัติของประวัติของท่านผู้ประสาทการเนี่ย ผมแน่ใจนะว่าท่านผู้ประสาทการเนี่ยเป็นคนดีคนหนึ่งนะฮะที่ แผ่นดินนี้นะครับได้เคยสร้างขึ้นมานะครับ
ครับขอบพระคุณครับท่านรองศาสตราจารย์ดรวรเจตน์ ภาคีรัตน์ครับ
ครับผมขอบคุณครับ